และเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดที่เราอยู่ในปี ที่สองนะครับห้าเจ็ดแปดสี่ เรามาดูด้วยกันว่า โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างสไลด์ต่อมา โลกนี้นะครับมีการวางแผนจะปฏิวัติระเบียบโลกใหม่ด้วยการประชุม Economic Forum สภาเศรษฐกิจโลกก่อตั้งตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเขาคุยมาจน ปีนี้เขาเพิ่งประชุมไปเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสี่ ดูนะครับ ภาพยังเป็นขาวดำอยู่เลย หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งใครเกิดแล้วมั่งครับ เรารู้ไหมว่ามีองค์กรนี้อยู่ เราไม่รู้ แต่เรามารู้ในยุคนี้เพราะความรู้ทวีคูณเหมือนที่ดาเนียลบอก แล้วประเทศไทยนะครับ เรียบร้อย นายกประเทศไทยพบคลาวสวอป รับนโยบายผลักดันเศรษฐกิจประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ World Economic Forum วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วเนี่ยฮะผู้ก่อตั้งและประธานสูงสุดของ ดับเบิลยู อี เอฟ คลาวสวอป เขียนหนังสือโควิด The Great Reset แล้วช่วงที่โควิดระบาดเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการระบาดใหญ่เป็นหน้าต่างแห่งโอกาสที่คับแคบแต่หายากเพื่อ สะท้อนคิดใหม่และปรับโลกของเราใหม่ คราวนี้ครับ เวลาเขาทำอะไรเนี่ย เขาจะมี การเตือน เรามาดูด้วยกันนะครับผมเจออันหนึ่งเป็นนิตยสารของประเทศอังกฤษน่าสนใจมากสังเกตและจับตาดูสถานการณ์ของโลก The Economist สื่อนิตยสารดังของอังกฤษจะวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์โลกเป็นประจำทุกปี เป็นเหมือนเป็นคู่มือให้เรานักเศรษฐศาสตร์นักธุรกิจนักรัฐศาสตร์นักการเมืองไว้ศึกษาเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่คาดคะเนได้ในอนาคต วางแผงขายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เพื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจความเป็นไปของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเขาออกมาทุกปีเลยนะครับออกมาทุกปีนะครับพอปี สองพันยี่สิบเก้า เขาวาดเป็นเหมือนแบบลายเส้นสเก็ต ของศิลปินนะครับเป็นอนาโตมีของคนและปีนั้นก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอนาโตมีของคนนะครับโคการระบาดของไวรัสโควิดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ผมไม่รู้เขาต้องการสื่ออะไร แต่ นักเศรษฐศาสตร์ยอมรับเล่มนี้ แล้วดูครับ หน้าปกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีรูปของผู้นำยูเครนด้วยนะครับ เซเลนสกี้นะครับ ผู้นำรัสเซียปูตินด้านล่างผู้นำอเมริกานะครับโจไบเดนและผู้นำจีนนะครับสีเจิ้งผิง เรามาดูด้วยกันสิ่งที่เขาคาดคะเนแล้วอะไรแล้วสำเร็จไปแล้วบ้าง กรอบสีชมพูด้านบนสุด นาฬิกาทราย สองพันยี่สิบสี่ เวลากำลังจะหมด แล้วเขารู้ได้ไงครับเขาทำกราฟิกเป็นรูปดวงตาที่มองสมองอะ แล้วพอในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ แค่เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ข่าวออกแล้วครับฝังชิปในสมองมนุษย์รายแรกสำเร็จแล้ว การคาดการณ์ของเขาสำเร็จแล้วหนึ่งอย่าง ข่าวฮือฮามากเลยนะครับ เขาบอกฝังใช้กับคนเป็นอัมพาตก่อนทางการแพทย์ แต่พระเจ้าเตือนเราแล้วว่าที่ข้อมือและที่หน้าผาก เพราะถ้าคนที่พิการทางมือเขาฝังตรงไหนไม่ได้เขาต้องฝังที่หัว สำเร็จแล้วหนึ่งอย่าง เขารู้ได้ไง เขารู้ได้ไง นี่ครับ เป็นรูปดาวเทียม เทคโนโลยีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตการคมนาคมขนส่งมีรูปเรือตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อย รถไฟฟ้าด้วยแล้วพี่น้องรู้ไหมครับยอดขายรถไฟฟ้าในไทยจากงานมอเตอร์เอ็กโปธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สูงถึง สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะจะแบบจะสี่สิบแล้วอะแล้วในอนาคตรถไฟฟ้าจะมากขึ้น คราวนี้ครับที่มันน่าจับตามอง ถ้าใครเคย รู้เรื่องหุ้นนะฮะจะรู้ว่ากราฟเขียวคือ ขึ้น ได้กำไร แต่ graphic design ที่เขาออกแบบคือใช้สีแดงแล้วลงลงในระนาดลงแบบพังพินาศเลยทีเดียว แล้วใช้กราฟิกเป็นรูปสกุลเงินใหญ่ๆของโลกสี่สกุลคือสกุลเงินปอนด์สกุลเงินยูโรสกุลเงินดอลลาร์และสกุลเงินหยวน และในการประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ นะครับนะครับ ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มีการผลักดันสกุลเงินใหม่ที่จะให้ใช้กันทั่วโลก คือสกุลเงิน ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency การที่จะให้คนยอมรับเครื่องหมายแห่งการซื้อขายเนี่ยมันต้องมีการรื้อระบบทางการเงิน เพื่อใช้เงินสกุลเดียวของโลก พี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาเทสระบบนี้กันไปหนึ่งร้อยสามสิบประเทศทั่วโลกแล้ว สกุลเงินที่ใช้ซื้อขายทั่วโลกในอนาคต ซี บี ดี ซี ออกโดยธนาคารกลาง หนึ่งร้อยสามสิบประเทศทดลองใช้แล้ว พี่น้องเห็นข่าวไหมครับ นี่ครับข่าว กระตุ้นทั่วโลกศึกษา ซี บี ดี ซี หนึ่งร้อยสามสิบประเทศกำลังพัฒนา และเนี่ยครับประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ ปีล่าสุดเดือนมกราคม ประชุมผลักดัน ซี บี ดี ซี แล้วนายกไทยไปประชุมเรียบร้อยแล้ว แล้วอ่านข่าวนะครับในมุมขวาล่างสุดนะครับที่เป็นรูปมือจับ โลโก้นะครับ ซี บี ดี ซี ทำความรู้จักสกุลเงินดิจิทัล ของแบงก์ ชาติอนาคตการเงินใหม่ของไทย อนาคตการเงินใหม่ของไทย สองพันยี่สิบสี่ เขาประกาศว่าอะไรครับ ดับเบิลยู อี เอฟ ได้ประกาศว่ามนุษยชาติจะถูกทำลายล้างด้วยเหตุการณ์หายนะทางไซเบอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะปูทางไปสู่การรีเซ็ตครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น เขาเคยออกมาเตือนเรื่องโควิดแล้วนะครับ พี่น้องคิดดูแล้วกัน เนี่ยครับวาระร้อน ดับเบิลยู อี เอฟ ออกข่าวในประเทศไทยด้วยนะครับ วาระร้อน ดับเบิลยู อี เอฟ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ปมท้าทายผู้นำโลกต้องเผชิญ ตัวตัวอักษรสีส้มด้านล่างเล็กๆนะครับที่บอกว่าประเด็นความปลอดภัยทางไซเบอร์คุยกันประเด็นนี้ พี่น้องเวลาเขาจะทดสอบอะไรเขาต้องมีการ test อย่างโควิดเวลาระบาดใช่ไหมถ้าในยุโรปมันก็ที่อเมริกาเลย พี่น้องแล้วเกิดอะไรขึ้นครับถ้าตามข่าววันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาน้องอนุชนที่ไปเรียนต่อที่อเมริกาแคปหน้าจอมาให้แล้วโทรมาบอกพี่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์อเมริกาโดนโจมตีทางไซเบอร์ เรียกว่า cyber attack ระบบอินเทอร์เน็ตล่มเป็นเวลาสิบเอ็ดชั่วโมง แล้วเมืองที่เจอนะครับ เมืองแบบเมืองใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ว่าชิคาโกซานฟรานซิสโกลอสแอนเจลิสฮุสตันดัลลัสนะครับซานซานแอนติโน ซาน แอนโตนิโอนะครับ หลายๆเมืองเลยชื่อนี้ แอตแลนตา สิบเอ็ดชั่วโมง ข่าวในประเทศไทยก็ออก พี่น้องเห็นไหมครับเว็บ Down Detector สีแดงหมดเลย แล้วสัญญาณไม่มีขึ้นคำว่า เอส โอ เอส พี่น้องครับและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ เครือข่ายคมนาคม คือบริษัทสองบริษัทที่ กรอบสีเขียว บริษัทที่ขึ้นต้นด้วยตัว V กับตัว B แล้วพี่น้องลองไป search ดูได้นะครับสองบริษัทนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าของจริงๆคือใคร สองบริษัทนี้นะครับผลิตภัณฑ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเขามีหุ้นสูงสุด พี่น้องคิดดูแล้วกันว่า เครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย สองเจ้านี้เขาก็ถือหุ้นสูงสุด พี่น้องเจ้ายี่ห้ออะไรล่ะครับลอง search ดูดิครับ search อินเทอร์เน็ตดูจะรู้ว่าใครถือหุ้นสูงสุด แล้วเขายังเป็นผู้ถือหุ้นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับแล้วเขาเป็นผู้ถือหุ้นค่ายเพลงค่ายหนัง พูดชื่อค่ายหนังไหนมาโยงไปถึงสองที่นี้หมดเลยรายการทีวีด้วยเขาคุมทั้งสื่อและธนาคารด้วย ธนาคารโลก เขาถือหุ้นหมดเลย สุดยอดไหมครับสองบริษัทนี้จำชื่อไว้แล้วไป search หาดูได้นะครับเขาไม่ได้ปิดบังเราและเราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นอาทิตย์ที่ผ่านมาครับห้ามีนาคม วันอังคารที่ห้ามีนาคมนะครับ Facebook ไอ จี WhatsApp ของเครือเมตานะครับ ล่มทั่วโลกกว่าสองชั่วโมงบางที่ TikTok ด้วย บางคนเนี่ยโอ้โหใจจะขาดเลยพี่น้องผูกพันอยู่กับอะไรมากกว่ากัน โอ้โหยังไม่ได้เต้นอะไรที่มันอันนี้ถ่ายไว้เลย ใจจะขาด หรือเปล่า โอ้ฉันไปที่นี่นะฉันปักหมุดไว้อ๋อยังไม่ได้ลงเลยเรียบร้อย นะครับ คราวนี้พี่น้องคิดดูว่าถ้าอาชญากรรมทางไซเบอร์มันมากขึ้นเรื่อยๆมันมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะผลักดันสิ่งหนึ่งให้เราทำแล้วเขาผลักดันอยู่คือ Digital ไอ ดี สังเกตนะครับการผลักดันให้ทุกคนมี Digital ไอ ดี นะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลระบบการเงินมันไม่ปลอดภัยหรอกระบบการเงินเขารู้หมด แต่เขากำลังสร้างให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือความปลอดภัยการพัฒนาเทคโนโลยีฝังไมโครชิปที่มือเพื่อยืนยันตัวตนและทำการซื้อขายในอนาคต พี่น้องครับทุกวันนี้นะครับ ระบบการซื้อขายสมัยก่อนเราใช้บาร์โค้ดแล้วพี่น้องรู้ไหมไอ้เส้นสองเส้นด้านหน้าเนี่ย เนี่ยฮะขนาดดูในนี้ยังมีเลยเนี่ย มันจะมีเส้นสองเส้นด้านหน้าสองเส้นตรงกลางสองเส้นด้านหลังนั่นคือตัวแทนเลขหกนะครับ แล้วพี่น้อง คิว อาร์ code ที่มันมีสี่เหลี่ยมสามอันใหญ่ๆอ่ะ นั่นก็คือเลขหกนะครับ หกหกหก มันแค่เปลี่ยนรูปแบบมันเอง และการซื้อขายสิ่งเหล่านี้ถูกคิดค้นและเปลี่ยนเป็นไมโครชิปเล็กกว่าเมล็ดข้าวมาตั้งนานแล้ว แล้วดูนะครับ ประเทศในยุโรปนะครับเขาออกมาแล้วนะครับว่า อี ยู Digital ไอ ดี Wallet กระเป๋าตังค์กำลังเข้ามาและจะให้ทุกคนในยุโรปใช้ แล้วดูข่าวประเทศไทยโอ้ฝังชิปใต้ผิวหนังแค่ยื่นก็จ่ายได้สำเร็จแล้ว ใช้แล้ว และประเทศไทยกำลังผลักดันเข้าสู่ Digital ไอ ดี ขนาดผมไปต่อบัตรใบขับขี่อ่ะผมยังต้องสมัครแอปไทย ไอ ดี ก่อนเลยอ่ะ แล้วต้องจองผ่านแอปนี้เท่านั้น พี่น้องมันหนีไม่พ้นเลย นะครับ พี่น้อง ยังไงก็ตามอย่ารับชิปเพื่อการซื้อขายเด็ดขาดอย่ารับเด็ดขาดเพราะว่าอะไรครับจะจำขึ้นใจง่ายๆเลย ความซวยเพราะไมโครชิปได้ถูกฝังหายเข้าไปในมือ ของจริง ที่เขาชอบพูดกันซวยชิปหายนี่ของจริงเลย พระคัมภีร์บอกไว้ว่ายังไง วิวรณ์สิบสี่ข้อเก้า ถ้าผู้ใดบูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและมีเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือผู้นั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้า และเขาจะต้องถูกทรมานด้วยไฟกำมะถันต่อพระพักตร์พระเมษโปดกและควันแห่งการทรมานของเขาพุ่งขึ้นตลอดไปเป็นนิจ และคนทั้งหลายที่บูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและรับเครื่องหมายชื่อของมันจะไม่มีการพักผ่อน เลยทั้งกลางวันและกลางคืน สุดยอดไหมครับเนี่ยฮะของจริงเลยครับความซวยเพราะไมโครชิปได้ถูกฝังหายเข้าไปในมือ จำง่ายๆเลยประโยคนี้นะครับ วิวรณ์ สิบหกข้อสองบอกว่า ทูตสวรรค์องค์แรกจึงออกไปและเทขันของตนลงแผ่นดินโลก และคนทั้งหลายที่มีเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและบูชารูปของมันก็จะเกิดเป็นแผลร้ายเป็นหนองทั่วตัว คนที่เขาคิดค้นไมโครชิปนะครับ เขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ถ้าไมโครชิปเนี่ยมันแตกในมือมันจะทำให้เกิดการผุพอง พี่น้องคิดดูแล้วกันของจริงเลย แล้วคราวนี้นะครับเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะชอบเตือนผ่านหนัง หลายสิ่งหลายอย่าง หนังโรคระบาดโอ้โหออกมาเยอะมากเลยช่วงหนึ่งแล้วอยู่ดีโรคระบาดก็มาคราวนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมพูดไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้วางขายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม การออกแบบหน้าปกนะใช้สีน้ำเงินแดงแต่พอ เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ไอ้หนังเรื่องนี้ออกมาโทนสีหนังใช้น้ำเงินแดงเหมือนกันเป๊ะเลย เรื่อง Leave the World Behind พี่น้องไปดูได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูถ้าวันนี้สปอยต้องขออภัยด้วย พี่น้องดูครับสิ่งแรกที่เกิดนะธีมแดงน้ำเงิน Cyber Attack ครับ แล้วดูเลยครับระบบการขนส่งเรือเครื่องบิน รถไฟฟ้า อะไรก็ตามที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ จี พี เอส ระบบขับออโต้ เละเทะหมดเลย เรือนะครับไม่มีทิศทางเลยเครื่องบินบินอยู่ดับร่วง รถไฟฟ้าวิ่งเข้ามาชนเองเปิดระบบ autopilot ขับมาชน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 กันเองเลย ผมไม่รู้เขาต้องการเตือนอะไรเราหรือเปล่า ไปหาดูได้นะครับไปหาดูได้ แล้วพี่น้องจะโหขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ ขนาดชาวต่างชาตินะครับเขาดูเรื่องนี้เขายังออกมาเตือนเลยว่าเฮ้ยมันกำลังบอกอะไรเรา พี่น้องดูสัญลักษณ์ต่อมาโอ้โหเป็นกล่องเลือกตั้ง เป็นรูปนกพิราบคาบกิ่งมะกอกเทศแล้วเป็นรูปเงาคนคนหนึ่งที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ การเลือกตั้งประธานาธิประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับจะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ใครจะได้เป็นประธานาธิบดีเขาคาดการณ์ใครไว้ครับเงาใครครับ โดนัลด์ทรัมป์ แล้วโดนัลด์ทรัมป์ทำอะไรบ้างแล้วทำไมโดนัลด์ทรัมป์ต้องมีนกพิราบคาบมะกอก เฮ้ยมันน่าคิดไหม โดนัลด์ทรัมป์นะครับตอนที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ปีคศสองพันสิบเจ็ดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลและย้ายสถานทูตอเมริกาจากกรุงเทลอาวีฟไปยังกรุงเยรูซาเล็ม แผ่นดินอิสราเอลจะเป็นของอิสราเอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่ออิสราเอลได้ครองกรุงเยรูซาเล็ม แล้วดูสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำไว้ครับ เขาทำสนธิสัญญาสันติภาพนี้ในสมัยของเขา เงาเป๊ะมากเลยนะครับหันข้างหันข้างเหมือนกันเลย ถูกไหมฮะ โอ้โหรู้เลยไปก๊อปไปก๊อปหน้าไหนมาเนี่ย graphic designer เนี่ย นะฮะ แล้วดู สนธิสัญญาอับราฮัมแอคคอร์ดมีรูปนกคาบกิ่งมะกอก เป็นรูปตัว เอ เริ่ม สิบห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบ ประชุมกันมาเรื่อยๆเป็นสนธิสัญญาสันติภาพที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงสู่ตะวันออกกลางและอิสราเอลครั้งยิ่งใหญ่ นะครับทำไมเขาถึงใช้คำว่าอับราฮัมแอคคอร์ดเพราะว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกยอมรับว่าเป็นต้นกำเนิด ของทั้งสามความเชื่อคือยูดาห์คริสต์และอิสลามนะครับยูดาห์กับคริสต์เนี่ยก็อับราฮัมมีลูกชื่ออิสมาเอลกับอิสอัค ยูดาห์กับคริสต์เนี่ยก็มาทางอิสอัค อิสลามก็มาทางอิสมาเอล โดยนางฮากา เขาจึงตั้งสนธิสัญญาสันติภาพนี้เพื่อสามศาสนานี้เลย มันแตกแยกกันดีนักแล้วดูนะครับคนที่ยืนข้างๆทรัมป์คือใครครับ ผู้นำอิสราเอลนะครับนายกรัฐมนตรีเบนยามินนาทันยาฮู นะครับ คราวนี้พี่น้องครับ ปีอิสราเอลห้าเจ็ดแปดสามเนี่ยซึ่งมันอยู่ในปีแรกของลูปเจ็ดปีใหม่ที่เรากำลังอยู่ มีการหยิบวาระของสนธิสัญญานี้ขึ้นมาคุยแต่ วันที่แปดธันวาคมสองพันยี่สิบสองซึ่งเป็นปีอิสราเอลห้าเจ็ดแปดสาม ตรงกับ ปีที่หนึ่งในลูปเจ็ดปีใหม่ ประชุมอับราฮัมแอคคอร์ดที่กรุงโรมที่โรมด้วย โรมที่เผาทำลายพระวิหารเนี่ย ผู้นำสามศาสนาหลักยูดาห์คริสต์อิสลามคุยการสร้างสันติภาพของศาสนา คุยกันเสร็จปุ๊บต้นปีคศสองพันยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ในปีห้าเจ็ดแปดสามอยู่นะครับ ที่อาบูดาบี เปิด Abrahamic Family House อย่างเป็นทางการ รวมที่ตั้งมัสยิดโบสถ์คริสต์และธรรมศาลาชาวยิวเปิด ให้เข้าชมแล้ว เป๊ะอีกแล้วเจ็ดปีนี้ พื้นที่ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ภูเขาโมริยาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนาหลัก ยูดาห์คริสต์อิสลาม อิสราเอลเชื่อมากเรื่องการเตรียมวิหารหลังที่สาม มีสถาบันพระวิหารหลังที่สามมีชุดปุโรหิตเผ่าเลวีพร้อม มีพิณทองคำ ขนาดหีบพันธสัญญาที่หายไปยังทำขึ้นมาม่านที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขนแล้วฉีกออกเขาก็ทอขึ้นมาใหม่ นะครับแต่จำเป็นต้องมีเพราะปฏิปักษ์พระคริสต์ต้องเข้าไปนั่ง มีการซ้อมถวายสัตวบูชาเรียบร้อยที่เขาจะหยุดตอนสามปีครึ่งนะครับและที่ฮือฮาที่สุดเลยคือวัวแดงไร้ตำหนิ โมเสสจะ สร้างพระพาของพระเจ้าพระเจ้าบอกจงหาวัวแดงไร้ตำหนิฆ่าและเผาเป็นขี้เถ้าโรยเพื่อชำระบาปอิสราเอลแล้วค่อยตั้งพระพา วัวแดงนี้เขารอมาเป็นพันๆปีนะครับวัวแดงเนี่ยครับ ถ้ามีขนสีขาวเส้นหนึ่งงอกขึ้นมาใช้ไม่ได้ แล้วมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเขาเตรียมไว้แล้ว แล้วเขาเตรียมไว้ห้าตัว และ ปัสกาปีนี้นะครับเขาจะมอบถวายวัวแดงตัวแรกแล้วเขาไม่สนแล้วเขาสร้างเรียบร้อย แผนพระวิหารอะไรทุกอย่างเรียบร้อยโอเคถ้ามีปัญหาก็นักสร้างข้างโดมทองคำเลย แต่คราวเนี้ยอะไรล่ะที่มันจะเป็นตัวเรียกร้องสันติภาพและยอมให้คนปล่อยพื้นที่ตรงนี้ได้ พี่น้องครับ สถาบันพระวิหารนะครับมี Facebook อยู่ผมตามเขาอยู่แล้วปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปถามสถาบันพระวิหารบอกว่า ถ้าสงครามอิสราเอลฮามาสจบอ่ะ มันมีไปเพื่ออะไรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ชัดเจน เนี่ยครับเขาบอกว่า the day after หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ นี่ข่าวนะครับพี่น้องเห็นภาพไหมครับทหารใส่หมวกเขาสกรีนเป็นรูปอะไรครับ พระวิหารแล้วดูรถถังครับที่ยิงถล่ม ฮามาสคุมผ้าเป็นรูปอะไรครับ รูปทหารรูปรูปรถถังนะฮะวันที่สิบสองธันวาคม แล้วดูนะครับ ห้ามกราคมมีคนไปถามสงครามครั้งนี้จบคืออะไรเขาโพสต์ภาพนี้ภาพเดียวให้ภาพตอบเป็นทหารอิสราเอลยิงอยู่ข้างกำแพงแล้วก็มีพ่น พ่นสี แล้วมีรูปพระวิหาร แล้วดู ที่ติดบ่าเขาเป็นรูปอะไร เนี่ยครับ อันนี้เขาบอกด้วยภาพ พี่น้องดูนะครับนาฬิกาทรายใกล้จะหมด แล้วสัญลักษณ์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไร สัญลักษณ์ตรงกลางเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ new moon แล้ว new moon เนี่ยคือเทศกาลอะไรในพระคัมภีร์ นะครับสีดำที่มันเป็นวงกลมสีดำเนี่ยแล้วเขามีอะไรเอ่ยไว้ตรงข้างล่างเห็นไหมฮะ เห็นอะไรเอ่ยเล็กๆไหมฮะ ผมก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมมันต้องอะไรเอ่ยไว้ตรงนี้ เนี่ย ไว้ให้เราสังเกตเนี่ย แล้วตรงกับวงกลมสีดำผมก็สังเกตเฮ้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ถ้าเราออกแบบกราฟิกอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นสดุดีแปดสิบเอ็ดข้อสามจงเป่าแตรในวันขึ้นหนึ่งค่ำ แล้ววันขึ้นหนึ่งค่ำคือเทศกาลเสียงแตรคือวันเข้าสู่ปีใหม่รอชฮาชนา แล้วหกโมงเย็นของวันพุธที่สองตุลาคมเข้าสู่ปีห้าเจ็ดแปดห้าของอิสราเอล จากการออกแบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเทศกาลเสียงแตรรอชฮาชนาอยู่ตรงกลาง กุมภาพันธ์มีนาคมเขามีการทดสอบ อันนี้นะครับมกราคมฝังชิปในสมองเสร็จแล้วพฤศจิกายนเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกา อธิษฐานนะครับผมไม่รู้เขาเตือนอะไรเราบ้าง ในช่วงนี้